หลังจากที่โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มปริศนานะครับก็ทำเอาหลายคนสงสัยในความสัมพันธ์ครับของสาวซาร่า คาซิงกินีนะครับว่ากำลังปลูกต้นรักกับหนุ่มในภาพหรือเปล่านะครับแถมยังมีข่าวตามมาด้วยครับว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขามีส่วนร่วมในคดี Forex-3D นะครับก็แล้วก็ทำการหลบหนีออกนอกประเทศไปด้วยครับทำให้โดนโยงไปว่าเฮ้ยแล้วซาร่าเนี่ยจะมีเอี่ยวด้วยหรือเปล่าครับล่าสุดครับเจ้าตัวก็เลยออกมาตอบแบบชัดๆเลยนะครับว่าตัวเองเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับ Forex-3D นะครับส่วนกับผู้ชายปริศนาคนนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้พูดคุยกันแล้วล่ะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้ซาร่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเลยซาร่าไม่ได้รับรู้อะไรเรื่องกับพวกนี้เลยเราก็เห็นตามข่าวตามที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ กับกับความสัมพันธ์ของเขาคนนั้นก็คือยังเหมือนเดิมไหมหรือว่าเรา
ขออนุญาตพูดแต่เรื่องที่เราเขาเรียกว่าอะไรคือพอเราไม่เกี่ยวข้องอ่ะเราเลยไม่อยากจะไปแตะประเด็นอื่นๆให้ให้มันบานปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเป็นว่าสิ่งที่ซาร่าเห็นในข่าวก็ทำให้ซาร่ารู้สึกว่าแบบเอ่อเห็นใจผู้เสียหายทุกคนเนี้ยค่ะก็อยากให้ผู้เสียหายทุกคนเหมือนแบบได้รับความยุติธรรมจากคดีเคสข่าวนี้อะไรเนี่ยค่ะ
อืมอืม ซาร่าพี่ไม่ได้ถามถึงเรื่อง
แล้วก็
Forex ลูกพี่ถามถึงเรื่องสถานะของหัวใจกับของหนูกับกับเขา
ค่ะ สถานะหัวใจตอนนี้หนูปกติดีค่ะก็
เออ โสดไหม
ก็ก็เขาเรียกว่าอะไรปกติดีเราก็ไปทำเขาเรียกทำหน้าที่แม่แล้วก็ตั้งใจทำงานเราเหมือนเราไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักขนาดนั้นเรานี้นะคะ
อืม เออเออ อ่าติดต่อเขาคนนั้นอยู่หรือเปล่าคะลูก
ไม่ไม่ได้ติดต่อค่ะไม่ได้ติดต่อค่ะ
อืม ก็คือจบกันแล้วหรือว่ายังไงคะ
ไม่ไม่มีจบไม่มีอะไรก็คือก็คือเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ใช่ว่าเราจะถ่ายรูปกับใครแล้วเราจะต้องแบบรู้จักสนิทชิดชบกับทุกคนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เออ แล้วตกใจไหมว่าพอเรามีรูปมีอะไรเกี่ยวข้องเราโดนโยงเราโดนอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาลูก
เรียกว่าตกใจไหมไม่ได้ตกใจขนาดนั้นพอเราเห็นข่าวแล้วเราอ่านแล้วเราก็เหมือนเพื่อนก็ส่งมาให้เราก็เออไม่รู้เรื่อง <laughs> แล้วเราก็พยายามไปอ่านอีกรอบนึงแล้วก็เออกลายเป็นแบบเรื่องโยนมาถึงเราอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็เหมือนเราไม่ได้ไปโฟกัสมากเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้มีความผิดอะไรกับเรื่องนี้แล้วเราก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ